KinnPorsche The Series สำหรับ Final EP หรือว่า EP ที่ 14 วันนี้นั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการปิดฉากนะคะสำหรับซีรีส์ในตำนานเลยนะคะสำหรับปี 2022 นะคะ ไม่รู้ว่านี่จะเป็นการปิดฉากหรือว่าจะเป็นการเริ่มต้นกันแน่
อืมอืมอืม
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการ recap นะคะความรู้สึกสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ทั้งหมดทั้งมวลเลยตั้งแต่ดูมา
อ่า
นะคะ เดี๋ยวสำหรับ EP นี้ก่อนละกัน
อ่า
โอเคสำหรับEP ที่ 14 วันนี้นะคะ โอ้ด้วยความเป็นซีรีส์มาเฟีย
ใช่
ฉากแอคชั่นวันนี้เรียกได้ว่าบู๊กันเต็มสนั่นนะคะเพื่อนๆน่าจะอิ่มเอมใจกันเลยทีเดียว
อ่า ใช่
นะคะหลังจากที่ EP ที่ผ่านๆมาเนี่ยเห็นแบบค่อนข้างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้EP นี้เขาเปิดมายิงกันเลือดสาดเลยฉาก flashback อะกลับไปในอดีตให้อารมณ์คล้ายๆกับแบบหนังแบบ ข้ามมิติอะ
อ่า
Time travel อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า feel แบบเหมือนแบบต้องแบบย้อนอดีตเพื่อไปหาคำตอบอะไรสักอย่างแล้วก็เหมือนแบบว่าต้องไปแบบเฮ้ยไปทำเหตุการณ์อย่างนั้นเหมือนทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆนะตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยซึ่งเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยระหว่างคุณกันกับคุณกรณ์เนี่ยเราเรื่องก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
ต่างคนต่างจะเป็นวายร้ายของกันและกันอีกคนหนึ่งนั่นเองคือตอนเนี้ย
ใช่
ถ้าเกิดจะทำซีซั่น2นะ คนที่จะมาเปลี่ยนเกมก็คือคุณน้ำผึ้ง เหลือคนเดียวแล้วตอนนี้น่ะ
ตอนจบคุณน้ำผึ้งก็ดูเลิกลักอยู่นะ
เว้นแต่คุณกรณ์จะ เปิดเผยอะไรให้เราเห็นอีกครั้งหนึ่ง คุณกรณ์ของเรา ก็เรียกได้ว่าเล่นละครชุดใหญ่ นะคะ เป็นหนังหน้าม่านเลยทีเดียว
อืม
เล่นได้แบบว่าสมจริงสมจังแต่ว่าคุณกรณ์เนี่ยเอาจริงๆนะอย่างที่เราพูดไปเมื่อตอน react นะว่าการที่ประกาศออกไปว่าตัวเองตุยเนี่ย คุณกรณ์นะต้องรู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตามมาคุณกรณ์นี่ก็เรียกได้ว่ายอมแลกนะ
อ่า
ยอมแลกเพื่อที่จะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเสียเบี้ยตัวเล็กตัวน้อยเพื่อกินหมากตัวใหญ่
อ่า
เพื่อที่จะกำจัดหมากตัวใหญ่ให้พ้นกระดานไปสักที
ใช่
นั่นเองนะครับเพราะว่าเรื่องมันเริ่มจะค่อนข้างแดงขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
อืม
นะครับเพราะถ้าเกิดปล่อยให้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะปล่อยให้พอร์ตหลุดออกไปจากตรงนี้แล้วไปแบบว่าพึ่งคุณกันอีกทีหนึ่งเนี่ย ไม่แน่คุณกรณ์อาจจะเป็นฝ่ายเพลียงพล้ำ
อาจ ใช่อาจความลับที่จริงอาจจะถูกเปิดเผยออกมาก็ได้ว่าคุณน้ำผึ้งเป็น
ใช่
ปัง
นะครับคุณกรณ์เขาก็เลยงัดแผนเด็ดค่ะรางวัลตุ๊กตาทองต้องเข้า
ใช่
นะคะ แล้วก็คุณชาญวันนี้โอ้โหกว่าจะมาโชว์ฝีมือของเราเห็นก็เอา EP สุดท้ายเลย
อ่าใช่
นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นลูกน้องที่จงรักภักดีมากๆเลยนะคะ ถึงแม้แต่วาระสุดท้าย นะคะก็ยังส่งข่าวเนาะคุณคินต่างๆนานา ทำไมคุณชาญไม่แบบส่งสัญญาณหาแบบแผนกแบบว่าแพทย์สักนิดสักหนึ่งเนาะอะไรอย่างนี้
แต่คนที่ MVP ที่สุดในใจฉันยังไงฉันก็ยกให้
คุณเอริกาใช่ไหม
เอริกา
คุณเอริกาคือแบบเฮ้ย
อืมมา
เป็นตัวที่แบบมาเปลี่ยนเกมได้ถูกช่วงเวลาพอดีเลย
ใช่
มาช่วยคุณคินได้ถูกจังหวะถูกเวลาตลอดนะครับ
ใช่
แอบอะไรนะเหมือนหนังแบบ feel แบบพวกแบบ007อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ที่แบบว่าจะมีแบบว่ามีแบบคนแบบลักษณะเนี้ยที่แบบว่าตอนแรกดูแบบเอ้ยแบบเป็นแบบนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ก็แบบปัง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 อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใครทำคุณหนูกู
ต้องตุยนะคะ
เออ
แล้วก็ในส่วนของฉากที่ ยกหมายถึงว่ายกพวกเนาะมาอันนี้ก็ให้อารมณ์แบบว่ามาเฟียมาเฟียเลย อารมณ์เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะทำสงครามเหมือนสมัยก่อนนะแบบว่าพอรู้ว่าแบบเหมือนเจ้าเมืองอีกเมืองหนึ่งตุยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่รอให้ตั้งตัว คือจะต้องรีบโจมตีจังหวะที่อ่อนแอที่สุด
ใช่ ใช่เริ่มจังหวะที่เมืองอ่อนแอละ
อะไรประมาณนี้นั่นเอง
เริ่มเลย
แล้วก็อี
ทีเผลอ
พวกที่นั่ง มานั่งประชุมก็เหมือนแบบว่าเป็นพวกแบบหัวเมืองต่างๆหัวเมืองน้อยใหญ่อะไรอย่างนี้พอแบบว่า
อ่า
คนที่เคยพึ่งใบบุญบารมีเนี่ยเริ่มเสื่อมลง
ก็ต้องหาที่พึ่งใหม่อ่า
หาที่พึ่งใหม่ นะคะก็เรียกได้ว่าคนแบบนี้มันจะมีอยู่ทุกวงการ
อ่าใช่
อะไรอย่างนี้ อะไรแบบว่าที่ อะไรที่จะแบบว่าเป็นผลประโยชน์ของตัวเองเนี่ยก็จะต้องเข้าหาเอาไว้ก่อนนั่นเองตรงนี้ซีรีส์ก็ทำออกมาให้เราเห็นก็เรียกได้ว่าดีมากๆเลยฉากที่คุณหมอออกมาบอกว่าคุณกรณ์แบบว่าตุยแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ อ่า
เราก็เห็นซีนในตำนานที่ลูกชายทั้ง3คนเขาได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน
สามหนุ่มสามมุมพ่อสามใบ่เถา
ใช ก็เรียกได้ว่าทั้ง3คนเนี่ยก็ ปกป้องเขาเรียกว่าอะไรนะปกป้องตระกูลใน
อืม
รูปแบบของตัวเองหมายถึงว่าปกป้องในหน้าที่ในส่วนของตัวเองอะไรอย่างนี้
ใช่
ในส่วนของพี่ใหญ่กับพี่รองก็เป็นป้อมปราการเลยปักหลักตั้งรับอยู่ณตระกูลหลักเลยนะคะวันนี้ก็ได้เห็นอุปกรณ์แบบไอทีไฮเทคต่างๆของอาร์มของเราเนาะเฉพาะไอทีของเราวันนี้ก็ไม่พลาดเลยนะคะที่จะ
ใช่ อ่า
tag team กับคุณหนูแทนคุณของเราเรียกได้ว่ามาช่วยพลิกสถานการณ์ได้ทันเวลาจริงๆเรียกได้ว่าไม่ต้องออกแรงมากนั่งคุมอยู่ระยะไกล
ใช่ อ่า
นะคะเขาฉลาดนะคะ
ใช้กลยุทธ์
ใช่คุณแทนคุณเนี่ยก็เห็นเขาแบบว่าดูไม่ค่อยสนใจเรื่องในภายในตระกูลเนี่ยเวลาเขาจะเอาเรื่องนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะคนหนึ่งที่เซอร์ไพรส์ฉันมากเลยก็คือคุณคิมหันของเรา เขาเรียกได้ว่าไปปกป้องหัวใจของเขาถึงที่เลย
รู้อย่าง รู้อย่างแค่คนเดียว รู้อย่างว่าในตระกูลใครเก่งสุด
1 ต่อ 10 อย่าให้คุณคิมเราได้โมโห นะครับ
มือเปล่าด้วย
ว่าพี่เจฟเท่
อืม
มากๆเล่นบทบูได้แบบเฮ้ยเล่นดีนะเอาจริงๆเขาครบเครื่องนะ เสียงดีไม่พอหล่อไม่พอโอ้โหฉากบูก็ได้อีก
เออ เออเอาอีก
<laughs> อวยไส้แตกไม่ไหวเนาะของเขาดีเราก็ต้องอวยเนาะวันนี้ฉากบูของคุณคิมหันของเราเนี่ยเรียกได้ว่าออกมาแบบเล็กๆน้อยๆก็เรียกได้ว่าเท่มากๆเลยนะคะสำหรับพี่เจฟของเราแล้วก็ฉากใส่หูฟังเล่นเกมของน้องบาร์โค้ด
ใช่
นะก็เรียกได้ว่า feel เหมือนแบบ อะไรนะเหมือนภาพยนตร์ที่เราเคยดูกันมาอะไรอย่างเงี้ยแบบตัดฉากที่แบบว่าใส่หูฟังก็จะแบบว่านี่แบบอินอยู่ในโลกของหูฟังข้างหลังเขาก็ตีกันบุ้มบุ้มยิงกันปังปังปังก็คือไม่สนใจอะไรเลย
ไม่ใส่แว่นตาใช่
แล้วก็ตัดฉากมานะคะในส่วนของคุณกรณ์ของเราก็เข้าไปในห้องลับเลย นะคะก็ปรากฏสตรีรูปงาม ก็คือคุณน้ำผึ้งของเรานั่นเอง
ใช่
นะคะจริงๆแล้วคุณน้ำผึ้งในฉบับ ในส่วนของซีรีส์เนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะเป็นคุณกรณ์นะคะที่สร้างเรื่องมาตั้งแต่ต้นเลยคุณกันก็เลยตามเข้าไปเลยนะคะเพื่อขอเคลียร์ใจในปมปัญหาต่างๆนั่นเอง แล้วก็จบท้ายด้วย
คุณน้ำผึ้งเป็นปัง
ปัง นะคะเราก็ต้องกำปริศนานี้สืบต่อไปว่าจริงๆแล้วคุณน้ำผึ้งเป็นอะไรกันแน่ฉันชอบฉากที่ คุณเวกัสเข้ามาเจอคุณพ่อมากเลยอะเนาะเห็นเขาแบบทะเลาะกันดูเหมือนจะไม่ค่อยรักกันเนาะจริงๆแล้วในใจลึกๆอะเลือดอะมันยังไงมันก็ตัดกันไม่ขาดอยู่แล้ว
อ่า
ทั้งหมดทั้งมวลของ EP นี้ที่ดูมาเนี่ยฉันขัดใจอยู่ฉากเดียวเลย ฉากที่คุณเวกัสโดนยิงที่สระน้ำ
อีนั่นมันเป็นใคร
อีนั่นมันเป็นใคร ฉันขอดูหน้าฉันอยากรู้จริงมันเป็นใครสรุปแล้วเฉลยตอนสุดท้ายเป็นบิ๊ก
เฮ้ย
<laughs> จริงๆแล้วบิ๊กยังไม่ตุยอย่างเงี้ยหรอ ฉันงงมากว่าแบบ การที่เขาเรียกว่าอะไรนะเดินออกมาจาก ตระกูลหลักได้อย่างนั้น คุณเป็นใครคุณตามมายิงเขาฉันแบบเอ๊ะยังไงก่อน ฉันก็นึกว่ายิงพีตอนแรกอะ
เนาะ เราเห็นก็ จังหวะมันเหมือนเนาะ
จังหวะนึกว่าพีโดนยิงก็เป็นคุณเวกัสของเราโดนยิง พีก็หันไปก็สวนเลยค่ะทีนี้หลังจากนั้นเขาทั้งคู่ก็หายไปเลย
อืม
นะคะก็ตัดมาในส่วนของ คู่หลักของเรานะคะอย่างคุณพอและคุณคินนะคะเป็นฉากที่คุณกรณ์เนี่ยแต่งตั้งพรให้เป็นแบบว่าคนดูแลตระกูลรองเนาะฉันชอบฉากที่เดินมาแล้วทั้งมีทั้งตระกูลหลักแล้วก็ตระกูลรองอะไรอย่างนี้มันก็เหมือนเป็นการบ่งบอกว่าเราจะไม่แบบแบ่งแยกอีกต่อไปแล้วนะคะเราทั้งสองตระกูลจะเป็นหนึ่งเดียวกันเขาก็เรียกได้ว่าไปสวีทกันแบบโอ้ยเรือกลางแม่น้ำนู่นนี่นั่นเลยแล้วก็ปิดท้ายด้วยฉาก
อ่า ใช่ อืม ใช่ ใช่
end credit เล็กๆน่ารักกับคู่รองของเรานะคะอย่าง
อ่า ใช่
เวกัสแล้วก็พีทของเรานะคะเรียกได้ว่าเป็นฉากที่ปลดล็อกแบบปลดล็อกจริงๆ
อ่า ใช่
เราจะไม่ได้เห็นกันเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าเป็นแบบแค่แบบที่ระบายอารมณ์อีกต่อไปแล้วต่อไปนี้เราจะเป็นคนของกันและกัน
อ่าใช่ ใช่ก็ยังเห็นไหมเวกัสเขาก็ ยังเหลือ อะไรนะพีทปะ
ใช
ยังเหลือ่พีทยังเหลือน้องชายมาเก๊าที่เขาบอกว่าเขาไม่เหลือใครแล้วนี่ไงอืม
ใช่ ใช่ นะแล้วเขาก็ยังเหลือสิ่งที่สำคัญที่สุดอีก2 คนเลยในชีวิตของเขาก็จูบกันเล็กน้อยคุณมาเก๊าก็แอบมอง
ใช่ อืม พี่สะใภ
เห็นไหมล่ะเขาก็แบบว่านับเป็นพี่สะใภ้เลยทึกทักเอาไปเลยทีเดียว
้เออ ใช่
EP 14 ของเราวันนี้นะคะก็บางอย่างก็เหมือนมีการปลดล็อกแต่บางอย่างก็เหมือนยังทิ้งปมให้เราได้คิดต่อตามอยู่นั่นเองนะคะเพราะว่ายังเหลือปมสุดท้าย
ใช่ ใช่ใช่
คุณน้ำผึ้งเป็นอยู่
ปัง
นะคะ เพราะว่าตอนสุดท้ายเนาะคุณน้ำผึ้งหรือว่าแม่ของพอร์ชปอร์เช่เนี่ยก็ มีแบบว่าแววตาดูแบบ
เออแบบเหมือน
นิดนิดนึงเหมือนแต่มันมีอะไรติดอยู่ในใจอ่ะเหมือนพยายามนึกอะไรอยู่บางอย่าง
เออใช่เออ จังหวะเคาะประตูจังหวะหนึ่งแล้วนะที่แบบเคาะประตูกำลังจะเข้ามาก็ แบบเอะใจเหมือนแล้วก็เหมือน feel ประมาณว่าเฮ้ยฉันต้อง keep look อะไรไว้หรือเปล่าหรือว่านี่มันคือการแสดง
เฮ้ย มีเหตุมีผล
เออ มันคือการแสดงว่า สังเกตจังหวะขวา พอสกับปอร์เช่เคาะประตูมาเนาะกึกกึกฝาหันแบบว่า ถ้าเป็นแบบคนแบบสูญเสียความทรงจำไม่ดีจริงๆเขาจะต้องเออเอออะไรอย่างงู้นอย่างนี้ถูกไหมอันนี้จังหวะ เฉลียวแค่เนี้ยแล้วเหมือนต้องกลับมา keep look คืน เธอว่าไหม
คุณมีเหตุผล คุณมีเหตุผล นี่คืออีกหนึ่งข้อสังเกตของเรานะคะ
ใช่
เราต้องรอติดตามกันเลยว่าจริง ๆ แล้วคุณน้ำผึ้งของเราเนี่ย จริง ๆ แล้วสูญเสียความทรงจำจริงหรือเปล่า
อ่า
ไม่แน่ไม่นอนว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยอาจจะไปเฉลยในซีซั่น2ก็ได้ ถ้าเกิดมี
หรืออาจจะมีอะไรที่แบบว่าเออฉันต้องทำหน้าที่อยู่นะตรงนี้เพื่ออะไรสักอย่าง หรือจะเพื่อ มีการข่มขู่อะไรกันเกิดขึ้นหรือเปล่า
ก็ต่างๆ นานานะคะ
ฉันต้องอยู่ตรงนี้เพื่อความปลอดภัยของลูกฉันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออ
ทุกอย่างเกิดขึ้นได้สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ
เออ
ยังไงเราก็จะต้องรอติดตามกันต่อไป
เพราะผู้ชนะ จะเป็นคนเขียนประวัติศาสตร์ใช่
คือผู้เขียนประวัติศาสตร์ นี่เป็นอีกหนึ่งคำที่เป็น keyword ในซีรีส์เลยนะคะ ที่เพื่อนๆคนไหนที่อ่านนิยายเนี่ยจะต้องได้ว่าติดกับคำนี้มากๆเลย เพราะว่าดิฉันอ่านดิฉันยังแบบ
อ่า
touch ใจเลยมันคือตอนสุดท้ายที่ฉัน
ใช่
อ่านแล้วที่ฉันจำได้เลยก็คือ ผู้ที่ชนะเท่านั้นแหละที่จะเป็นคนเขียนประวัติศาสตร์
อ่า
แต่ในซีรีส์เหมือนเอ้ยไม่ใช่แต่ในเหมือนในนิยายมันจะมีเขียนอธิบายไว้ว่าเหมือนจะมีจดหมายอะไรบางอย่างด้วยนะคุณกรณ์ขยำทิ้งอะไรไม่รู้ว่าในซีรีส์เขาจะทำยังไงต่อไปเหมือนกัน
อืม อาจจะมีซีซั่นสองอาจจะได้เห็น อีกคู่ที่เรารอคอยก็ได้อ่ะคุณแทนคุณกับพี่หมอไง่อ่า
ตางๆอย่างคู่อื่นมีคู่เพื่อนของระหว่างเพื่อนของคินเพื่อนของพอส
อ่า
คู่รองระหว่างคุณหมอท็อปคุณมาเก๊าแล้วก็คุณหนูแทนคุณอย่างนี้เราก็ยังไม่ได้เห็นเลยนะคะซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยสำหรับในนิยายเนี่ยสามารถเอาหยิบยกออกมาทำอะไรได้อีกค่อนข้างเยอะเลยนะคะอย่างที่พี่อโปเคยบอกไว้ว่าทาง
ใช่ อ่า
Be On Cloud ก็มีโปรเจกต์คู่กับซีรีส์ ในส่วนของ KinnPorsche เนี่ยก็มีอีกหลายโปรเจกต์เหมือนกันไม่รู้ว่าหนึ่งในนั้นจะมีซีซั่น2ด้วยหรือเปล่าอะยังไงทุกคนต้องรอติดตามกันเลยนะคะในจังหวะนี้นะคะและนี่ก็คือทั้งหมดของการ
อาจจะ ใช่
react ในส่วนของ KinnPorsche EP ที่ 14 วันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงองค์ประกอบรวมของซีรีส์สักนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเอ่ยนะคะ
อ่าใช่
ต้องขอบอกว่าเล่นดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเรื่องนี้ดิฉัน
ตบมือ
ประทับใจคุณไบเบิลหรือว่าคุณเวกัสนะคะ ตั้งแต่แบบว่า ต้นเรื่องมาเลยนะคะเรียกได้ว่าคน cast เนี่ยเขาก็เล็งเห็นเนาะหน้าแบบ feel ตัวร้ายเนาะนอกจากหน้าจะร้ายแล้วการแสดงก็ยังดีด้วย นะคะในส่วนของ costume ไม่ว่าจะเป็น location ต่างๆ ของซีรีส์เรื่องนี้ก็ทำออกมาได้ดี โดยเฉพาะ location นี้สวยมากหามาจากไหน
จริง
นะคะทีมงาน
กรุงเทพไง
โอเคขอบคุณนะ <laughs> หมายถึงว่า unseen อื่นๆไงที่เรายังไม่เคยได้เห็น
อ่าโอเค
กรุงเทพกูเห็นบ่อยแล้วค่ะ อย่างเช่นพวกฉากหลงป่าเอยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำออกมาได้ดีนะในฉากต่างๆการลำดับภาพตรงนี้ก็โอเคทำออกมาได้ดีมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของเพลงประกอบ เพลงประกอบนี้ก็ไม่ใช่ว่าแบบอยากจะแบบว่ามีก็มีขึ้นมาเลยนะแต่ละเพลงนะคะในส่วนของเพลงประกอบเนี่ยถ้าเกิดเราฟังดีๆนะมันจะเป็นการเหมือนแบบพูดถึงเรื่องราวของตัวละครในเรื่องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแค่เธอเอ่ยฉันชอบที่สุดก็คือในส่วนของเพลง theme song ก็คือเพียงแค่ไว้ใจนะคะเป็นเหมือนแบบบอกความรู้สึกของตัวละครหลักระหว่างคินกับพอได้ดีมากเลยนะคะ ง่ายๆเลยเพียงแค่ไว้ใจ
ใช่
กันและกันนั่นเองนะคะเพลงนี้เลย นะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเพลงอื่นๆอย่าง Free Fall อ่ะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็ในส่วนของย้อนแย้งต่างๆแล้วก็เพลงของน้องบาร์โค้ดของเรา
อืม
theme song ตรงนี้จะบอกว่าเพราะทุกเพลงเลยนะ จริงๆสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นแบบมาเฟียเนาะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมาบู๊จ๋าแอคชั่นจ๋า
อืม
ในเรื่องของโรแมนติกดราม่า comedy
มีครบค่ะ
ครบ นะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าใครที่เป็น เขาเรียกว่านะอาจจะแบบว่าติดกับอุดมคติแบบซีรีส์เดิมๆแบบซีรีส์วายเดิมๆที่แบบขูดอันนี้น่ารักน่ารักต่างๆอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศเรื่องนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับผู้ใดที่ต้องการอยากจะก้าวข้ามอุดมคติเดิมๆก็
อ่า ดีเลยแหละ ใช่
สามารถเข้ามาดูได้ไม่ใช่ว่าจะแบบเห็นแบบอุ้ยดิบเถื่อนเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะมุมน่ารักต่างๆ
อ่าใช่
comedy อย่างนี้เขาเรียกได้ว่าผู้กำกับเนี่ยเขาจัดสรรมาให้เราดูแบบว่าไม่ให้ดูแบบ
มี
ส่วนใดส่วนหนึ่งเยอะเกินไปหรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งน้อยเกินไปอะไรอย่างนี้ทุกอย่างอยู่ในองค์ประกอบรวมที่ทำออกมาแล้วเนี่ยอยู่ในระดับที่พอดีมากๆเลย
ใช่ ใช่
คนดูอย่างเราก็อิ่มเอมใจ
อ่า
นะคะ
มันมีความสุข
จนจะล้นออกปากนอนตะแคงยังไม่ได้เลยมันจะไหลออกมาพร้อมขี้หูอ๋อ
โอ้ย ไม่ได้
ไม่ค่อยได้แคะไง
เออ
และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของการ recap นะคะตลอดทั้ง 14 EP ที่เราดูมาทั้งหมดเลย
อย่า
นะคะแล้วก็ทางช่องของเราก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะที่คอยเข้ามาดูคอยเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เราต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะคอย
ค่ะ
คอมเมนต์อะไรที่ผิดพลาดของเราก็มีการตักเตือนตรงนี้นะคะเราต้องขอขอบพระคุณมากๆเลย
อ่าใช่ค่ะ
นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับช่อง Just the Way I Am รายการ Watch Together เบิ่งนำกันนะคะ
ใช่
สำหรับ KinnPorsche ของเราวันนี้นะคะก็รอติดตามในส่วนของ ต่อไปนี้ความเคลื่อนไหวต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ World Tour แล้วไม่รู้ว่า
อ่า
World Tour นะคะต่างๆจะมีแต่ละประเทศเนี่ยเขาบอกแล้วว่าจะ ในส่วนของ performance เนี่ยจะไม่เหมือนกัน เราต้องรอดูว่าภายในperformance ต่างๆ จะมีแอบ spoil อะไรให้เราได้เห็นหรือเปล่า เกี่ยวกับโปรเจกต์ต่อๆไป นะคะยังไงต้องรอติดตามด้วยสำหรับช่องของเรานะคะ ก็จะยังมีในส่วนของการ react ซีรีส์เรื่องอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมเรื่อยๆนะคะยังไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ
อ่าใช่ ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ส่งท้ายเนาะKinnPorsche The Series ทั้ง 14 EP ไว้แค่เพียงเท่านี้นะคะติดตามพวกเราได้ใหม่ในReact เรื่องอื่นๆนะคะ
ใช่
สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย